กลีบที่2ก็วางให้เหลื่อมกันเล็กน้อยนะคะ จัดระยะให้วางได้3กลีบพอดีสำหรับชั้นที่2ค่ะ ใครเป็นมือใหม่กลัวหลุดลุ่ยนะคะ ก็ทากาว ไว้สักนิดก็ได้ค่ะ มาต่อกันที่ชั้นที่3นะคะ กลีบก็จะบานนิดนึง เราก็ใช้กรรไกรนะคะ กรีดใบออก นะคะ ให้มันมีรอยบานก่อนที่เราจะพันเข้าไปนะคะ ชั้นนี้เราก็ใช้3กลีบนะคะ โดยวางสลับปิดรอยต่อของชั้นที่แล้วค่ะ จัดกลีบไปด้วยนะคะ ให้เท่ากันค่ะ ถ้าใครต้องการดอกใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มชั้นได้นะคะ โดยชั้นถัดไปเราควรจะใช้4กลีบค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้แค่3ชั้นนะคะ สาธิตให้ดู ติดกาวเก็บงานสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับมือใหม่ ไม่ให้หลุดลุ่ยค่ะ ตัดด้ายออกเลยค่ะ แล้วเราก็เอาฟอลาเทปนะคะ มาพัน เราจะใช้ฟอลาเทปแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็พับนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง เราก็พันปิดรอยด้ายให้มิดนะคะ ให้เพิ่มความหนานิดนึง ไม่ให้เห็นเป็นชั้นด้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามีดมาเลื่อยไม้ออก ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าด้านของไม้เนี่ยเราจะได้มีที่จับยาวๆนะคะ อันนี้เราหาอะไรรองให้มั่นคงกว่านี้นะคะ พอดีสาธิตเรามีอุปกรณ์แค่นี้ โปรดระมัดระวังในการใช้ของมีคมด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกข่าบานนะคะ ทีนี้เราจะมาติดกลีบเลี้ยงกันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะใช้กลีบเลี้ยงจากผ้าและก็พลาสติกคู่กัน เพื่อไม่ให้มันหลุดลุ่ยนะคะ เราก็ใช้กาวช่วยติดให้มันอยู่ตัวค่ะ โดยเอาผ้าเนี่ยติดกับพลาสติกไว้ก่อนนะคะ จับให้มันตรงกันพอดีเลย มันจะเพิ่มความหวานของกลีบดอกไม้ได้นิดนึงนะคะ ถ้าเราใช้พลาสติกล้วนๆ มันก็จะดูกระด้าง ถ้ามีพลาสติกเกินมาก็ใช้กรรไกรตกแต่งส่วนที่เกินออกก่อน รอให้แห้งสักครู่นะคะ แล้วก็เราจะมาใส่ประกอบตอนร้อยเป็นอุบะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อุปกรณ์สำหรับเตรียมร้อยดอกข่าบานค่ะ มาต่อกันที่ดอกข่าตูมกันเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็ติดกาวกันนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ดอกไม้เนี่ยมั่นคงแข็งแรง เผื่อใครที่พันได้ไม่แน่นพอนะคะ กลีบจะได้ไม่หลุดลงมา เราก็ทำกระเป๋าในเหมือนเดิมค่ะ ชั้นแรกเราก็จะใช้2กลีบ เหมือนดอกข่าบานนะคะ มาต่อชั้นที่2กันนะคะ เราก็เอาด้านแหลมขึ้นนะคะ อันนี้วางเหลื่อมลงมานะคะ ตรงที่รอยต่อ สำหรับชั้นที่2นี้เราก็จะใช้กลีบ2กลีบนะคะ วางในด้านตรงข้ามกัน อย่าลืมปิดรอยต่อนะคะ สำหรับชั้นที่3นะคะ เราจะใช้4กลีบค่ะ แต่เทคนิคการวางก็คือเราจะวางด้านตรงข้ามกันนะคะ โดยเหลื่อมกลีบ ดอกไม้ลงมาสักนิดนึงนะคะ ให้อยู่ในลักษณะเป็นดอกตูมนะคะ อย่าเลื่อนลงมามาก ถ้าลงมามากนี่มันอาจจะไม่ตูมนะคะ มันอาจจะดูยาวๆนิดนึง พอวางกลีบดอกด้านนี้นะคะ ก็ให้มันเหลื่อมลงมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดด้ายออกนะคะ ติดกาวสักนิดหน่อยนะคะ ให้มันมั่นคงแข็งแรง แล้วเราก็ใช้ฟอลเทปค่ะ พันนะคะ เก็บด้ายให้มิดนะคะ แล้วเราก็ไปต่อที่ กลีบเลี้ยง ที่เราทำเหมือนดอกข่าบานนะคะ เตรียมเอาไว้เลย เดี๋ยวพอเราร้อยอุบะ มันก็จะ สำเร็จเรียบร้อยดีค่ะ เป็นดอกไม้ เป็นดอกข่า เป็นอุบะ แบบที่เราต้องการ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปมาถึงณจุดนี้ ชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ